สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงเลยนะคะ ในช่องของ Archita Lifestyle ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีพาทุกคนมาช็อปที่ตลาดนัดรัชดาค่ะ มากับน้องๆ Archita Family ค่ะ
ทำไม
คนเดียว
ค่ะ
ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปช็อปกันค่ะไปกันเลย
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you
นะคะแล้วก็มาอยู่ในโซนของกินค่ะ ซึ่งแบบว่าที่นี่ของกินเยอะมากนะคะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้ชีกินอิ่มมากแล้วจาก Esplanade ค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนแบบว่าอยากมาช็อปอะไรเป็นพิเศษบ้าง แต่ทุกคนถ่ายนะสงสารมากเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ต่างหู 20 บาท
เอา
โดนอะไรไป7,000ขนาดเฮ้ยร้านนี้เขาทำ display ดูดีมากทุกคน
เข้ากับเสื้อเลย
เข้ากับเสื้อเหรออันนี้ก็ดีเนาะบุ๊กเอาเปล่า
เออ ไม่เอาอ่ะ สวยไปอ่ะ20 บาทจริงเหรอ
เออมัน20 บาทจริงเนาะแต่เขาบอก20 บาททุกคู่อ่ะมัน20 บาทจริงอะไรอ่ะ
เออ สวยสวย
สวยเอาไม่เอาอ่ะ จะบอกว่าร้านเนี้ย เสื้อดีมากทุกคนมันจะเป็นร้านที่มีร่มอยู่ตรงกลางนะคะที่มาทุกครั้งที่จะดูครั้งนึง
เอาไป
มันดีมาก
<laughs>
ได้โอเคมากเลย
ฟรีปะคะ
ฟรีเลยครับฟรีเลยครับ
มีไอจีร้านเปล่า
ไม่มีครับมีแต่เบอร์โทรครับ
<laughs>
ว่าตัวนั้นน่ะน่ารักเลยตัวคอปนั้นอะ
เออ
เดี๋ยวตัวเดียวครับพี่สีขาวเดี๋ยวว่า
เกรงใจพี่เขาอะ อยากดูเคสอะเคสน่ารัก แล้วอย่างงี้บุ๊กก็จะไม่ได้ดูดิ
ไม่เป็นไรเราไม่มีเป้าหมาย
แต่ของบีม
บอกว่าเจ็บ
สีไหนดีอะ
แต่ของบีมเครื่องขาวอะเห็นปะ
อ๋อ
เครื่องดำ
เออวะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก
อันนี้น่ารัก
ดูดิอันนี้ อันนี้จำได้ว่าพี่จิ๋วจิ๋วอะเคยบอกว่าพี่จิ๋วอะใส่แล้วไปลืมในห้องน้ำแล้วคนก็ไม่แบบใช่คนก็ไม่หาย
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed.
แต่เหมือนเคยซื้อแนวนี้ไปแล้วปะ เหมือนมีแนวนี้อยู่หรอ
เออแนวนี้เยอะนะ
มีเยอะ
เวลามาแบบตลาดที่ชอบแบบซื้อสติกเกอร์ดูมากเฮ้ยอันนี้เอา
ติดห้องเนี่ย
มีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เลือกใส่นี้ได้นะคะ น่ารักดี
มีหมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยร้านนี้แบบโอเคมากเลยอะเพราะปกติเราจะต้องคุยใช่ไหมเราจะเอา5 อันจะได้แถม1 อัน
ไหนมีไหนไหน
ชอบ
อย่างนี้ก็ได้
เย่
ได้
ได้มาแล้วนะคะ คือแบบว่าวันนี้อุปสรรคเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่าเรามากันวันศุกร์นะคะ แล้วก็คนเยอะมากแล้วชีก็หยุดช็อปบ่อยมากแล้วน้องๆก็จะต้องหยุดรอไปด้วย
คนเยอะ
นี่น่ารัก ปอกแขนออก
หน้าดำมาก
ทำไมต้องสองคนน่ะ
แต่ก็หมด แต่ก็หมด
สาวสวยคนนี้เป็นคนถ่ายให้เรานะคะ ตากล้องกรุ๊ปวันนี้ สวยดีนะคะ150 บาทเองอะ เนี่ยมันเป็นเสื้อลาย
ใส่กับกางเกงอันนี้ก็ได้นะ
เออ ได้อยู่
สีนี้กับสีเทาไหนจะดี
เทา
จริงเหรอแต่กับหน้าชีนะ
ใช่สีเทา
เวลาชีไปตลาดทุกครั้งสังเกตว่าชีจะใช้แต่ถุงผ้าตลอดเลยเพราะว่า
รักโลก
คือแบบขี้เกียจถือเยอะๆนี่น่ารักไหนสะพายดูใหม่สิ นางกำลังเลือกอยู่คือมันแบบสะพายยังไงก็ได้คือมันมีหูสั้นกับหูยาวนะคะ
สบายก็ได้นะ เท่าไหร่คะ
150 200
250
ลดได้เปล่า
เซลจาก290
เซลแล้ว
ลดจาก 290เซลล์แล้ว
ไง
เป็ด lover แล้วก็มีปิกาจูด้วย
จ๋า
คิดถึงพี่แยมาก ที่ติดกิฟเป็ดเหรอ
มันจะใจอันเป็นผู้ชายอะเนาะ
น่ารักมากเลยอะ
ไปซื้อมูจิ
นี่นั่งดูค่ะ
แล้วดูเขามีเป็นแบบสายใสให้ด้วยนะ
ไม่ต้องเสียวตก เย้ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็เดินเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ละคนก็ได้ของกันมาคนละนิดคนละหน่อยเนาะ happy ไหมวันนี้
ดีมาก
แล้วก็อิ่มมากด้วยเอาจริงโอเคก็เดี๋ยวเจอกันในตลาดนัดถัดไปนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ชีไปช็อปที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คนถือกล้องก็ไม่เห็นแน่เลยอะ มากนะคะตอนนี้ Archita Family ช่วยกันเข็นรถค่ะ เนื่องจากว่ารถที่ออกไม่ได้
Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love.